สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือปี สองพันยี่สิบสาม การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากัน อิทธิพลของไพ่หนึ่งไม้นะเขามาอยู่ใบแรก อันนี้คือเด่นเรื่องงานการเริ่มต้นนะนะ แล้วอาจจะมีข่าวดีนะคะ เกิดขึ้นในช่วงนี้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเจรจานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องการเรียนนะ ทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าส่งผลดี แล้วก็ยังบ่งบอกว่าคนที่เกิดปีฉลูเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะกับเรื่องของการทำงาน มีความคิดมีไอเดีย มีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้น เจ็ดเหรียญเข้าหา อันนี้คือเรื่องของการเงินนะ การเงินเข้าหางานนะ ฉะนั้นถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆ แล้วเดี๋ยวนี้มีไพ่ดีเยอะมากเลยนะคะ โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีที่เกิดปีฉลูนี่ถือว่าเด่น คุณสุภาพบุรุษเนี่ยดวงนารีอุปถัมภ์นะ หน้าที่จะเข้ามาให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุนกันในช่วงนี้นะคะ ตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ถือว่าดีนะคะ หน้าที่จะเข้ามาส่งเสริมดวงชะตาในช่วงนี้ โดยเฉพาะเรื่องการเงินเรื่องธุรกิจเนี่ยนะคะ และตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ก็ถือว่าส่งผลดีเหมือนกัน หน้าที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ หรือนำข่าวนะคะมาให้ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะ เพียงแต่เดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซมบางส่วนบ้างเล็กน้อย มองว่าไม่เสียหาย แต่ถ้าหากว่าไม่มีการปรับปรุงต่อเติมซ่อมแซม ต้องไปสังเกตดูว่าบ้านหรือร้านนะคะ มีรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวอะไรหรือเปล่า ให้ไปทำการแก้ไขนะ จะทำให้นะคะ การเงินหรือสุขภาพของคนในครอบครัวหรือปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความนะคะ จะลดลงนะคะแต่ว่าบ้านนี้ส่งผลดี คนที่อยู่อาศัยก็น่าจะมีความสำเร็จ ส่วนร้านเนี่ยมันก็มีไพ่การเงินเข้าไง ก็ยังมีคนมาติดต่อซื้อขายธุรกิจน่ะ ทำให้เรื่องของรายได้ก็เกิดสภาพคล่องนะคะ บางคนกำลังจะซื้อหรือกำลังจะขายบ้าน หรือว่าจะเซ้งกิจการ คือไพ่เงินมันมาทับแล้วนะ ก็ถือว่ามีโอกาสที่ดี ในตำแหน่งของญาติพี่น้องถือว่าดีนะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะคะในตำแหน่งของบริวารลูกน้องจะได้บริวารลูกน้องที่เก่งมากๆนะ เข้ามาช่วยเหลืองานนะ ตั้งแต่ได้บริวารคนนี้มานี่ค้าขายดีมากนะ ฉันถือว่าดีค่ะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนี่ก็จะนำโชคกับเรื่องของข่าวดีมาให้ด้วย แล้วก็โชคกับเรื่องของการเงินมาให้ หรือว่าลูกหลานอาจจะแต่งงานหรือเปล่านะคะ ซึ่งถือว่าตำแหน่งนี้ส่งผลดีนะคะ ในตำแหน่งนะของเพื่อนร่วมงานนะ ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ น่าที่จะมีเรื่องของการกลับมาช่วยเหลือกันกับเรื่องของการทำงาน ตำแหน่งของการช่วยเหลือเนี่ยจะมีอิทธิพลของไพ่คนสองสีนะ หรือคนเก่าๆนะคะ ยังกลับเข้ามานะคะ แก้ไขปัญหาให้สำหรับคนที่เกิดปีฉลูอยู่นะคะ คนที่เกิดปีฉลูเนี่ยนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีความแข็งแกร่งมากๆ ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ ก็ยังเตือนคนที่เกิดปีฉลูอยู่ว่าเดือนนี้ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์อย่าใจร้อนระมัดระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งกับคนในครอบครัวหรือเครือญาติบ้างนะ เพราะบางทีเรามีความสำเร็จมาก เราก็มีความเย่อหยิ่งในตัวเอง ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของบุคคลรอบข้างเลยนะคะ รวมถึงนะคะ ลักษณะของไพ่ที่เป็นการเตือนเนี่ยบางคนนี่ดังข้ามคืนดังเป็นพลุแตกเลยนะนะบางคนที่ดังเนี่ยต้องเป็นดาวค้างฟ้านะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่ไม่ควบคุมความประพฤติน่ะเอาแต่ใจตัวเองทำนิสัยเด็กๆนะคะแล้ววีนคนอื่นเข้าไปทั่วเนี่ยมันก็จะเป็น อะไรที่แบบร่วงหล่นลงมาเร็วเหมือนกันนะฉะนั้นเขาก็เลยยังเตือนเรื่องของผลที่มาจากการกระทำนะคะแล้วก็อย่ามีทิฐิอย่าเย่อหยิ่งมากต้องรู้จักถนอมน้ำใจคนอื่นเขานะคะแล้วก็ปรับตัวแล้วก็ผลักดันชื่อเสียงของตัวเองนะคะให้มีแต่เรื่องของสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะจะทำให้ประสบความสำเร็จแน่นอนเพราะว่าไพ่การทำงานที่เข้ามาเคลื่อนไหวในช่วงนี้นะหลายใบนะคะมีถึงสี่ใบเลยงานเยอะมากแล้วก็มีอิทธิพลของไพ่การทำงานที่ขยับขึ้นนะคะไพ่หนึ่งไม้ในการเริ่มต้นงานหรือโอกาสใหม่ๆที่เกิดขึ้นนะแปดไม้นี่คือความหลากหลายกับเรื่องงานน่ะหรือความสามารถหรือว่าผลงานค่อนข้างประสบความสำเร็จนะสิบไม้นี่คือความรับผิดชอบหรือโครงงานหรือโครงการใหญ่หรือได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจนั่นแหละนะแล้วก็ไพ่ราชินีไม้คืองานระดับสูงนะซึ่งหมายความว่าการทำงานนี่มีการเคลื่อนไหวนะคะ ที่ยกระดับมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดปีฉลูนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่โดดเด่นหรือคุณสุภาพบุรุษเนี่ยคุณสุภาพสตรีเนี่ยจะเข้ามาผลักดันแหละนะทำให้ประสบความสำเร็จกับเรื่องงานเช่นเดียวกันส่วนเรื่องของการเงินนะคะไพ่การเงินก็สวยเหมือนกันค่ะนะคะไพ่การเงินขึ้นหลายใบเหมือนกันนะสิบเหรียญอันนี้มีโชคการเงินนะแล้วก็นะคะลูกหลานหรือบริวารหรือกลุ่มลูกค้าต่างๆนะคะก็ยังเข้ามานะคะทำให้นะคะมีเรื่องของรายได้การเงินที่ดีนะคะไพ่เจ็ดเหรียญนี่คือไพ่การเงินที่ดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็ไพ่ราชินีเหรียญด้วยนี่ไพ่เศรษฐีนีนะต้องมองว่านะคนที่เกิดปีฉลูเนี่ยนะคะในเรื่องของรายได้การเงินนะคะค่อนข้างเกิดสภาพคล่องนะแล้วก็เด่นกับคุณสุภาพสตรีนะรวมถึงคุณสุภาพบุรุษเนี่ยดวงนารีอุปถัมภ์แน่นอนแหละนะหน้าที่จะเข้ามาสนับสนุนดวงด้านการเงินนะคะกับคนที่เกิดปีฉลูด้วยนะคะเดือนนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นบ้างเล็กน้อยก็คืออาจจะเป็นช่วงที่มีค่าใช้จ่ายในเรื่องของการต่อพรบนะไม่ว่าจะเป็นประกันรถประกันบ้านนะคะหรือว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางบ้างหรือว่าจ่ายค่าไฟบ้างค่าน้ำบ้างอันนี้เป็นค่าใช้จ่ายเล็กน้อยนะคะหรือบางคนก็ยังติดไฟแนนซ์อยู่แหละก็อาจจะมีเรื่องของการจ่ายตรงส่วนนี้บ้างนะแต่ก็ถือว่าไม่น่าจะเสียหายอะไรเพราะไพ่การเงินค่อนข้างเด่นแล้วก็เกิดโอกาสมากๆกับคนที่เกิดปีฉลูนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะมองว่าคนโสดนะคะก็มีดวงที่จะพบรักจากการทำงานนะคะแล้วก็อาจจะมีคนดีๆแหละเข้ามาพัฒนาหรือเข้ามาเริ่มต้นในช่วงนี้ส่วนคนที่มีคนรักเนี่ยมันถึงอิทธิพลของไพ่การสู่ขอนะหรือว่าไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสินสอดทองมั่นเนี่ยอาจจะมีเรื่องของความคิดที่จะแต่งงานหรือเปล่านะคะแล้วก็มาพูดคุยกันเรื่องของสินสอดทองมั่นต่างๆในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ดี ส่วนสามีภรรยาเนี่ยเป็นความรักหรือเป็นคู่ที่สนับสนุนกันเรื่องงานเรื่องการเงินอยู่ด้วยกันแล้วรวยนะหรือทำธุรกิจร่วมกันแล้วก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะคะแต่เดือนนี้นะคะมันก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ปัญหาเล็กๆอะนะคะซึ่งยังเข้ามากระทบกันได้บ้างนะคะก็คือบางคนที่มีปัญหาเรื่องลูกเรื่องบริวารนะคะหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินนี่แหละซึ่งยังเข้ามากระทบกันบ้างในช่วงนี้นะคะฉันก็อาจจะต้องไปปรับกันให้มากแต่ถามว่าเป็นคู่กันหรือเปล่าก็เป็นคู่กันอยู่กินกันแล้วมันจะดีไหมเนี่ยอยู่กันมาตั้งนานแล้วมีแต่ปัญหาคือ ไพ่ออกมาออกมาดีนะสามีภรรยานี่ช่วยกันน่ะถ้าทำดีๆเนี่ยนะคะก็เป็นคู่ที่แบบงานกับเงินเนี่ยมันมาคู่กันอยู่แล้วฉันถือว่าเป็นคู่กันนะคะก็ไประวังการมีปากเสียงเรื่องการเงินและกันเรื่องเล็กน้อยๆอ่ะอย่าไปมีปากเสียงกันถ้าไปปรับอย่าใจร้อน ส่วนเรื่องของนะคะ สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะต้องมองว่าต้องระวังปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำคออ่าช่วงนี้แบบคอจะอักเสบบ่อยนะคะคอจะเจ็บบ่อยนะแล้วก็นะคะอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำไส้นะคะแล้วก็นะคะการทำงานของไตถุงน้ำดีท่อน้ำดีกระเพาะปัสสาวะอักเสบคือมันเป็นเดือนที่เราต้องควบคุมการกินอ่ะอย่าไปกินอะไรที่มันร้อนมากเผ็ดมากแล้วคนที่ตั้งครรภ์อยู่นะก็ต้องระวังเรื่องของการแบบดูแลตัวเองด้วยเพราะมันอย่างที่ผลของไพ่การแท้งบุตรไงฉะนั้นต้องระวังให้มากหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะว่าคนที่เกิดนะคะในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไร คนที่เกิดปีฉลูวันอาทิตย์นี่เด่นเรื่องงานเลยนะมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่มีความสำเร็จถูกบรรจุถูกโปรโมทสอบบรรจุสัมภาษณ์นะคะผ่านฉลุยเลยนะฉะนั้นการทำงานนะคะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีคนที่กำลังเรียนอยู่นี่คือการสำเร็จการศึกษานะคะฉะนั้นถือว่าจะมีข่าวดีเช่นเดียวกันการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องส่วนเรื่องของความรักนะคะถือว่าคนโสดมีคนเข้ามาคุยนะเป็นรักต่างวัยนะแต่เพิ่งเริ่มต้นนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะคะคือเด่นเรื่องงานกับการเรียนน่ะแล้วเดี๋ยวนี้เราก็ต้องแบบเข้าหาผู้ใหญ่กราบขอพรคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สร้างกุศลมากๆนะคะจะทำให้ดวงชะตาดีมากขึ้นและถ้าบริเวณบ้านนะคะมีการปลูกต้นไม้ใหญ่นะคะหรือต้นไม้เล็กๆอ่ะนะต้นไม้มงคลต้นไม้ตรงส่วนนี้นะเป็นต้นไม้มงคลมากๆนะคะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยอ่า สิงสถิตอยู่อ่ะนะหน้าที่จะเข้ามาให้พรคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ฉะนั้นตรงตำแหน่งที่เป็นต้นไม้เนี่ยให้ทำความสะอาดอย่าพยายามเอาเศษอาหารหรือว่าอย่าพยายามให้สัตว์เลี้ยงนะคะไปฉี่ไปไปอึตรงนั้นน่ะนะคะต้องทำต้นไม้ให้มันแบบสะอาดนะจะทำให้นะคะมีความสำเร็จเพิ่มมากขึ้นค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันจันทร์นี่ถือว่าส่งผลดีเหมือนกันกับเรื่องของการงานอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะเกิดขึ้นทั้งในและต่างประเทศหรือการเดินทางทั้งใกล้และไกลอ่ะหรืออาจจะมีเรื่องของการ เคลื่อนไหวกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจเข้ามานะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาหรือติดขัดบ้างเล็กน้อยหรือล่าช้าบ้างแต่ถือว่ายังไงเดือนนี้ก็เกิดโอกาสนะคะส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังส่งผลในด้านดีแต่จะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางบ้างหรือค่าเช่าบ้านเช่าร้านบ้างอันนี้อยากให้ไปควบคุมแล้วก็สัญญาด้านการเงินนะคะอยากจะให้ระวังเรื่องของการผิดนัดกับเรื่องของสัญญาด้านการเงินด้วยนะส่วนเรื่องของความรักคนโสดนะมีโอกาสพบรักทางไกลนะหรือพบรักต่างวัยหรือพบรักอายุไล่เลี่ยกันแต่เป็นความรักนะคะที่ยังต้องพัฒนากันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักนะคะถือว่ายังต้องปรับกันนะคะคือถ้าปรับกันได้มันก็เป็นเรื่องของคู่ชีวิตนะคะที่อยู่ด้วยกันแต่ถ้าปรับกันไม่ได้มันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งใบด้วยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแยกกันอยู่หรือการหย่าร้างอะนะคะฉะนั้นอาจจะต้องแบบปรับกันหรือใส่ใจกันให้เยอะหน่อยนะคะบางคนไม่ได้มีปัญหาอย่างที่พูดเลยแต่ว่าเป็นเดือนที่เรามีปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความแล้วมันเป็นช่วงที่เราต้องแบบวิ่งนะคะหรือเดินทางอะไปทำเรื่องนะคะในช่วงนี้ด้วยนะมันก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยบ้างนะฉะนั้นเดือนนี้ก็ถือว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นมันก็ยังแก้ไขนะคะหรือว่ายังเสร็จสิ้นนะคะรวมถึงบางคนเนี่ยกำลังทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเอกสารเรื่องลูกเห็นไหมเรื่องบ้านก็ได้นะมันก็เป็นเรื่องอะไรที่อาจจะเข้ามาบ้างแต่ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารถือว่าส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีจะเติบโตได้รวดเร็วคุณสุภาพบุรุษดวงนารีอุปถัมภ์หรือคนที่ทำกิจการค้าขายต้องทำธุรกิจนะหรือว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็นคุณสุภาพสตรีจะเข้ามาอุปถัมภ์กันนะการเงินรายได้ดีมีสภาพคล่องเลยถ้ามีความคิดจะซื้อที่ไว้เก็งกำไรส่งผลดีหรือถ้ามีความคิดจะขายจะขายได้ส่วนเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่โดดเด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงนะคะวันพุธนะคะถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องของการทำงานนะคะแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จหรือมีชื่อเสียงด้วยแต่เดือนนี้นะคะยังต้องระวังเรื่องของปัญหาความขัดแย้งด้วยถ้าไม่รู้จักควบคุมนะคะเรื่องของอารมณ์ร้อนเนี่ยนะคะก็จะทำให้มีปัญหากระทบกับเรื่องงานหรือชื่อเสียงได้ง่ายนะก็อย่างที่บอกแล้วเวลาดังดังเป็นพลุแตกแต่ถ้ามีปัญหาเสื่อมเสียขึ้นมาหรือมีการทะเลาะวิวาทขึ้นมาปุ๊บก็ล่วงลงมาเลยนะคะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ต้องควบคุมเรื่องของความประพฤตินะคะหรือต้องระวังเรื่องของผลที่มาจากการกระทำด้วยแต่ถ้าเราทำสิ่งที่ดีตั้งใจทำงานนะคะแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะอันนี้จะดังเป็นพลุแตกเลยนะหรือว่าการทำงานจะประสบความสำเร็จส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่ารายได้ยังเข้ามาแต่ค่าใช้จ่ายยังเยอะนะยังต้องควบคุมเรื่องของการเงินนิดนึงนะคะส่วนเรื่องของความรักเนี่ยนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่เนี่ยมีดวงที่จะพบรักนะกับคนที่มีชื่อเสียงนะคะหรือคนที่มีหน้าที่การงานที่โดดเด่นนะเพียงแต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะต้องแบบใช้เวลา นะที่จะพัฒนากันนะคะไปก่อนนะคะเพราะคนที่เข้ามาก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบเย่อหยิ่งอารมณ์ร้ายนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่เราแบบต้องยอมตลอดเวลาไงฉะนั้นคนโสดก็จะเพิ่งรีบร้อนนะคะก็พัฒนากันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานี่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของความรักกันมีปากเสียงกันเป็นเรื่องของการทะเลาะวิวาทกันนะอันนี้ให้ไปปรับกันด้วยนะคะส่วนของเรื่องสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังนะเดือนนี้จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุหรือการผ่าตัดแล้วก็ ความร้อนภายในร่างกายจะเยอะไม่ควรไปอยู่สถานที่ที่กลางแดดจ้าๆงั้นไม่งั้นเป็นสโตรกเลยนะวูบเลยนะแล้วก็บางคนเนี่ยอย่ารับประทานอาหารที่แบบเป็นของร้อนของรสจัดต้องควบคุมนะคนที่ตั้งครรภ์อยู่ต้องระวังการแท้งบุตร คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดีเดือนนี้อาจจะมีปัญหากับเรื่องของการทำงานบ้างคือเดือนนี้มีความรับผิดชอบเข้ามาใหม่แล้วก็ยังมีความรับผิดชอบเก่าเข้ามาด้วยรวมถึงบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังนะคะจะขยายในเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะฉันมองว่างานยังหนักยังเหนื่อยแต่ถือว่ายังส่งผลในด้านดีบางคนก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะโยกย้ายด้วยคือเราต้องโยกย้ายกลับไปถิ่นฐานบ้านเกิดน่ะนะมันก็ยังมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยหรือความรับผิดชอบเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ถ้ามองกับเรื่องของการทำงานนี่มองว่ายังเป็นงานที่ดีถึงหนักถึงเหนื่อยแต่หน้าที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นและถ้ามีความคิดที่จะขยายธุรกิจครอบครัวหรือธุรกิจเก่าธุรกิจเดิมนะคะก็เป็นสิ่งที่น่าที่จะเกิดโอกาสเช่นเดียวกันนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่ารายได้มาจากงานนะคะส่วนในเรื่องของความรักคนโสดพบรักต่างวัยรวมถึงคนเก่าจะกลับเข้ามาอีกรอบส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานการเงินนะคะแล้วก็ยังมีโอกาสในเรื่องของความรักดีๆด้วยนะคะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนี่โดดเด่นเลยมีโอกาสสอบบรรจุถูกโปรโมทสอบสัมภาษณ์ผ่านนะรายได้การเงินก็เกิดสภาพคล่องนะคะคุณสุภาพสตรีเนี่ยจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับงานนะคะหรือว่าคุณสุภาพบุรุษเนี่ยต้องร่วมงานกับคุณสุภาพสตรีส่วนในเรื่องของความรักมีดวงที่จะพบรักต่างวัยนะหรืออาจจะพบรักกับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะถือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เกิดโอกาสส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเนี่ยนะคะเป็นความรักที่ส่งผลดีค่ะ แล้วก็เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่เรามีข่าวดีเรื่องลูกเรื่องบริวารด้วยนะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันเสาร์ถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานจะประสบความสำเร็จนะคะการเงินรายได้ดีค่ะส่วนเรื่องของความรักนี่นะคะมองว่ามีคนเข้ามาพูดคุยนะแต่ยังไม่เด่นนะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะเป็นความรักที่ต้องหาเวลาใกล้ชิดกันนะคะต้องปรับหรือเติมความหวานกันให้มากๆแล้วก็คุณสุภาพสตรีนะคะจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งหรือเข้ามาสนับสนุนทุกเรื่องในช่วงนี้นะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดปีฉลูยังไงเดือนนี้ก็เด่นนะราบรื่นนะคะแล้วก็ส่งผลในด้านดีนะอาจจะมีค่าใช้จ่ายเล็กๆเกิดขึ้นบ้างนะคะแต่ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่ ยังทำให้เราเกิดประโยชน์ในหลายๆเรื่องด้วย แล้วไพ่มันสวยมากในช่วงนี้นะฉันก็ให้ไประวังตามที่เตือนมาละกัน เวลาเรามีอะไรที่ดีเกิดขึ้นแล้ว เราก็พยายามที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้างด้วย เน้นการบริการ เน้นการให้กำลังใจหรือรอยยิ้ม ให้กับบุคคลอื่นนะคะ จะทำให้ชื่อเสียงนี้ดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ประสบผลสำเร็จได้ยืนยาว วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล ที่จะนำมาประกอบกิจการได้ในช่วงนี้ก็คือนะคะ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขนะคะ จะชี้นำสอดคล้องกันหรือเปล่า ไพ่แสงสุขก็บอกงานเกิดโอกาสนะ แต่เราต้องใส่ใจนะ ต้องรู้จักที่จะแบบทำงานนะคะ เข้าหาเพื่อน เข้าหาผู้ใหญ่ให้มากนะคะ จะทำให้ผลของงานนี่เกิดโอกาสที่ดี แต่ถ้าเราดูทั้งสามใบรวมกันแล้วก็บอกว่างานมันเกิดโอกาสนั่นแหละ แต่มันจะมีสถานการณ์พลิกผันหรือเหตุไม่คาดคิดนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นกับเรื่องของความบกพร่องกับเรื่องงานได้ โดยเฉพาะผู้ใหญ่นี่แหละ อันนี้ต้องระวัง ฉะนั้นมองว่างานยังต้องระวังอยู่ ถึงโอกาสจะเข้ามาแล้วต้องแบบรอบคอบนะ แล้วทำงานให้ละเอียด อย่าทำอะไรที่มันเกินขอบเขตนะคะ ส่วนเรื่องของการเงินนี่สอดคล้องกันนะ ไพ่แสงสุขบอกเงินดีค่ะ เงินรู้สึกจะมีข่าวดีเกิดขึ้นน่ะนะส่วนเรื่องของความรักนะคะ ไพ่แสงสุขนะ ก็บอกว่าสำหรับคนโสดแล้วก็มีดวงนะคะ ที่จะมีคนเข้ามาพัฒนาในเรื่องของความรัก แต่ยังเป็นความรักที่ยังนะเพิ่งคบหากัน ยังไม่ใช่ความรักที่ยืนยาวอะไร ฉะนั้นคนโสดอาจจะต้องพยายามนะ พูดคุยกันหรือปรับความสัมพันธ์กันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่ายังเป็นคู่กันน่ะ ถึงจะมีปัญหาอะไรกันก็ตามก็ยังเป็นคู่กันยังช่วยเหลือกันอยู่นะคะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ต้องระมัดระวังนะเรื่องของการปวดศีรษะนะคะ หรือว่าการปวดคอปวดท้ายทอย ปวดหลัง อ่า ระมัดระวังเรื่องของอาการเจ็บหลังนะ แล้วก็ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเส้นเอ็นนะคะ ข้อมืออาการเคล็ดนะ แล้วก็นะคะ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำคอค่ะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ